สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูอาการลูกค้าเข้ามานะครับ ก็คือ ขี่แล้วรถดับเอง ดับกลางทางแล้วจอดแล้วขี่ไปต่อสายมอเตอร์ร้อนกล่องร้อนมากนะครับ อาการนี้คือผมเจอบ่อยมากเลย ถามลูกค้าคือบอกว่าเขาไม่ได้จูน ซื้อมาแล้วใส่เลยอะไรเงี้ย มันก็จะอาการประมาณนี้แหละ เนี่ยสังเกตอันนี้ อ่านี่ขี่ได้ เลขขึ้นล้อหมุน ล้อหมุนปกติ อ่าอันนี้นี่ให้ดู อันนี้อาการนอกเหนือนะครับ น็อตตรงดุมหลวมเนี่ยต้องขันให้แน่นนะครับ อันนี้อาจจะเกิดอันตรายนะครับ เพราะว่ามันจะกระตุกไปเรื่อยจนชุดตรงเนี้ยมัน โตขึ้นโตขึ้นหวานจนมันหมุนรอบได้ ทำให้ไอ้สายมอเตอร์เนี่ยมันอาจจะขาดได้เวลาล้อมันบิดอ่ะเดี๋ยวต้องขันให้แน่นนะครับ ก็อาการที่เจออันเนี้ยก็คือง่ายๆเลย สังเกต เปิดหน้าจูนมาเลย ติดลบนะครับ แต่เร่งได้ รอบได้เป็นพันเลย รอบติดลบมันก็เหมือนกับเรากดถอยหลังอยู่นะครับ มันก็ขี่ได้แต่ว่าถ้าเกิดรอบสูงนะมันทำให้ กล่องร้อนมอเตอร์ร้อนแน่นอนแหละเพราะว่ามันไม่ใช่รอบปกติที่มันควรจะใช้นะครับ วิธีแก้ก็คือง่ายๆเลย ตอนนี้ล้อมันหมุนเดินหน้าปกติ แต่แค่รอบติดลบ สมมุติว่าเราเอา ลบนี้ออก ลบนี้ออกนะครับ จากหกจากลบหกสิบ กลายเป็นหกสิบนะครับ ดูรอบนะครับ อ่ะรอบไม่ติดลบแล้ววิธีแก้แต่ว่าล้อมันจะหมุนถอยหลังอยู่ ทีนี้ทำไงก็มาปรับที่ ตัวนี้นะครับ ก็คือกับสายมอเตอร์ กับกับฮอกับสายฮอนะครับแล้วก็ save แล้วก็ ดูรอบ อ่ะรอบไม่ติดลบ บิดแล้วเสียงเนียนกว่าเดิม แล้วมาดูล้อ อ่าล้อหมุนเดินหน้านะครับถูกอันนี้คือถูกนะครับก็ใครเจอปัญหานี้ก็เอาไปแก้ตรงตั้งค่ามอเตอร์เนี่ยเพจสามเนี่ย มันจะเป็นชุด โพแพรนี่ก็ต้องตั้งให้ถูกนะครับ ตั้งว่ามันมีคู่แม่เหล็กเท่าไหร่ก็ถามคนขายหรือว่าวัดเอาก็ได้วิธีวัด โพแพรในล้อผมเคยลงไปแล้วก็คือมิเตอร์จิ้มหรือไม่ก็ใช้เครื่องวัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกับสายมอเตอร์กับเฟสนะครับอันนี้ตั้งองศาสมมติว่าเราตั้งนี่ก่อนก็ได้ตั้งให้มันหมุนถูกทางก่อน ตั้งให้เสียงมันเนียนก่อนนะให้ล้อหมุนได้เสียงเนียนแล้วค่อยมาแก้ตรงนี้ จะเป็นลบหรือไม่ลบก็แล้วแต่นะครับถ้า มันหมุนถอยหลัง หมุนกลับด้านอยู่หมุนถอยหลังอยู่แล้วก็ลองมาแก้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดแก้ตรงนี้เสร็จแล้วมัน รอบติดลบเราค่อยมาแก้ตรงนี้ก็ได้ก็ลองปรับอยู่แค่เนี้ยเนี่ย ติ๊กไม่ติ๊กติ๊กอันเดียวติ๊กสองอันติ๊กอันล่างไม่ติ๊กอันบนอะไรเงี้ยลองกลับกลับกันดูนะครับจนกว่ารอบมันจะหมุนได้ปกติเนี่ย เนี่ยก็คืออันนี้คือการเราตั้งล้อตั้งล้อให้มันถูกให้มันหมุนถูกทางแล้วก็ล้อไม่ติดลบ คือหมุนที่มันควรจะหมุนนะครับมันจะทำให้ไม่เกิดพลกรรมในกล่อง ในสายอะไรพวกเนี้ย ส่วนอันนี้ผมไม่ได้จูนอื่นลูกค้าก็จูนมานะครับ อันนี้เป็นกล่อง อี เอ็ม ร้อยนะครับก็จูนมาหนักพอสมควรนะครับ ก็จูนเปิดไปสองร้อยอันนี้ผมตั้งให้ลูกค้าไปแล้วกันให้มัน safe ๆหน่อย เขามีตัวจูนมือถืออยู่ เดี๋ยวให้เขาไปตั้งอีกทีเดี๋ยวผมจะลองเอาแค่ test ไปก่อน ฝักก็เปิดไว้หนานะครับ ฝักเปิดหนาเนี่ยทำให้กล่องร้อนแน่นอนล้อร้อนกล่องร้อนแน่นอนครับ สองร้อยยี่สิบก็พอ เพราะว่าสเปค กล่อง อี เอ็ม ร้อยมันก็ เค้นมากมันร้อนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามัน ปกติมันแค่ ร้อยแอมป์อันนี้สังเกตรอบอันนี้เขาตั้งรอบไว้แค่พันสามนะครับก็คือเขาใช้งานน่าจะไม่เกินร้อยผมว่านั่งประมาณนี้ก็ถึงแน่นอน เกือบเกือบร้อย ถ้าเกิดเขาจะปรับปรุงอะไรให้ไปนั่นเอา อันนี้ก็พวกรอบอันนี้ หกพัน แล้วก็ลองบิดดู โอเคเสียงนิ่มๆนะครับไม่ต้องไปเค้นมากกล่องมันร้อนนะครับเราเน้นใช้งาน ส่วนอย่างอื่นก็เขาไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าต้องตั้งอะไร ก็จะเอาประมาณนี้ อันนี้เบรกเบรกผมว่าไม่ต้องใช้หรอกมันทำให้ล้อร้อน ล้อร้อนกล่องร้อนเพราะมันเป็นไฟย้อนกลับอ่าอันนี้อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่ save แล้วเจอปัญหานี้นะครับ stop the motor first นะครับก็คือเมื่อกี้เราบิดอยู่ ถ้าเราเปิดไปหน้า display จะสังเกตว่า รอบมันค้างอยู่เราต้องเคลียร์เป็นศูนย์ แล้วค่อยมา save โอเคก็เท่านี้จบง่ายนะครับ อันนี้ก็ ค่าแรงก็จะเป็นขอค่าวิชาเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่จูนอย่างเดียว อ่าเสียงจะนิ่มกว่าเดิมเยอะ เมื่อกี้ที่รอบมันติดลบอ่ะก็เหมือนเรากดปุ่มถอยหลังนะครับอันนี้สังเกตปุ่มถอยหลังขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นรอบติดลบเนี่ยมันคือถอยหลังนะครับถอยหลังอ่ะมันใช้ความเร็วไม่เยอะอยู่แล้ว แต่พอเราเอามันเป็นรอบใช้งานอะล่อไปหลายร้อยรอบเงี้ยมันก็แน่นอนละล้อร้อนกล่องร้อนแน่นอนโอเคคลิปนี้ เผื่อใครเจอนะครับกรณีนี้ก็ไม่ต้องยกไปหาช่างก็ลองแก้กันดูนะครับ ก็มาตั้ง มาดู display กันเลย สมมุติว่าเราเจอปัญหาต่อกล่องต่อสายเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันไม่หมุนมันขับไม่ปกติเรามาดู display หน้านี้นะครับมันจะขึ้นเลยว่าอะไร ที่เราต้องแก้นะครับอย่างเช่นบางคนก็เพิ่มแบตไปลูกหนึ่งมันจะขึ้นว่า over volt แล้วก็บิดไม่ไปแน่นอนละเพราะว่ามันเตือนว่าโวลต์เกินอยู่แล้วก็มาปรับหน้าหนึ่ง นี่นะมาปรับหน้าหนึ่ง over volt เนี่ยก็ปรับให้มันเด้งขึ้นสูงไปหน่อยหนึ่ง หรือว่าใครเจอพวก มอเตอร์ฮอก็คือสายมอเตอร์ฮอ ตัวเซ็นเซอร์ข้างในอาจจะมีปัญหาหรือว่าสายอาจจะหลุดหลวมหรืออาจจะต่อไม่ถูกหรือว่าจะต่อไอ้นี่ผิดก็ขึ้นเหมือนกัน เนี่ยสมมุติว่า อันนี้ผมไม่ได้กลับตัวนี้แล้วกัน แล้วลองดู มันก็จะบิดไม่ไปเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยบิดไม่ไปเอาอันนี้ไม่ขึ้น ก็ ถ้ามันบิดไม่ไปอย่างเงี้ยสมมุติว่าเนี่ยเฮ้ยรถเป็นไรวะอย่างเงี้ยบิดไม่ไป ก็คือลองมากลับตรงมอเตอร์ดูก่อน ทำไงก็ได้ให้ล้อหมุนก่อนแล้วค่อยจูนอย่างอื่น เนี่ยติ๊กกลับสองสองอย่างสามอย่างเนี่ย โอเคอันนี้ก็จะเป็นฟ้องนะครับว่ามันติดรหัสอะไรเอาเอาตรงนี้ไป search ในเน็ตก็ได้ว่ามันขึ้นอาจจะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็ไป search ในเน็ตมันจะขึ้นว่าปัญหาที่เราเจอคืออะไรเพราะมันบาง ปัญหามันอาจจะไม่ขึ้นในนี้ หรือว่าบางคนติด P ตรงนี้นะเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยมันติดอย่างเงี้ย ติดตรงเนี้ยติด P อยู่บิดไม่ไปแน่นอน ก็ เราก็ต้องมาหาว่า P เนี่ยมันต่อกับช่องไหนอยู่อย่างเช่นอันนี้เขาต่อกับชุด บี พี สี่ อยู่เงี้ยเราก็ต้องหาว่าสีเนี้ยสายเนี้ยช่องเนี้ยมันอยู่ติด เป็นสีอะไรของกล่องที่เราต่อปุ่มไว้ต่อถูกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นช่องอื่นนะ อย่างเช่น สปอร์ตเนี้ยสายเนี้ยเดาง่ายมันจะเป็นสายสีเหลืองของกล่องอะ สายสปอร์ตเนี่ยเปลี่ยนเป็น P ก็ได้ ก็ประมาณนี้ อย่างอื่นก็อ่าอีกอันหนึ่งมันจะมี controller ตัวเนี้ย controller fail อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดอยู่ดีๆมันจะขึ้นมา เดี๋ยวรอให้มันขึ้นนะ อ่าไม่ขึ้น ก็คือไอ้อันเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นมาไม่ต้องตกใจมันเป็นค่าปกติเหมือนกับว่ามันไม่มี ไม่มีไฟมาใช้งานเราไม่ได้บิดมันอยู่อ่ะมันเลยจะมันเลยขึ้นเตือน นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้อุตส่าห์รอตั้งนาน controller ไอ้ fail อะไรเนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่ามันไม่มี ไม่มีไฟเลี้ยงคันเร่งมั้งถ้าให้เดานะ พอเราบิดคันเร่งเนี่ยมันจะหายนะ เหมือนกับว่าไอ้ เราไม่บิดคันเร่งอะมันก็เลยไม่มีไฟ มาเลี้ยงตรงอีกสายหนึ่งของคันเร่งประมาณนั้นนะผมเดานะแต่ว่าอารมณ์ประมาณนี้เลยก็คือมันไม่ได้เสียอะไรไอ้ค่าเนี้ยแค่บิดคันเร่งก็หาย โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ